นี่คือมือปืนระดับตำนานนะครับ ดูนะครับ ลุ้นมากครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอรถบริการรับส่งเพื่อที่จะไปเดินที่ถนนคนเดินนะครับ เพราะว่าจากโรงแรมค่อนข้างไกลนะครับ ผมก็เลยขอจองรถเพื่อที่จะรับส่งครอบครัวผมไปที่ถนนคนเดิน ในยามค่ำคืนของคืนนี้นะครับ ตอนนี้รถบริการรับส่งเราก็มาถึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถกันไปถนนคนเดินนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาเป็นรถตู้นะครับ
ว่าเงียบไป
นี่คือสมุไรแห่งบ้านท่าเกวียนนะครับ เขาได้กลับมาสู่ถิ่นฐานกำเนิดของเขานะครับ สมุไรโบโบนะครับ ใส่รองเท้าที่มีชื่อเรียกว่าอะไรนะ เกียะหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดินลำบากมากนะครับทุกคน ช่วงนี้ไม่ใช่เป็นช่วง high season ของการมาเที่ยวที่ออนเซ็นนะครับ ที่นี่นะฮะ ในช่วงฤดูหนาวที่นี่จะมีชื่อเสียงมากนะครับสำหรับ kinosakionsen นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเดือนหกนะครับ ฤดูร้อนของญี่ปุ่น ผู้คนเลยมาเที่ยวที่นี่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนล้นเมืองนะครับที่นี่ คิโนชิตะออนเซ็นนะครับ ไม่ใช่ดิ kinosakionsen นะครับ ชอบเรียกผิดตลอดว่าคิโนชิตะนะ ชื่อเขาคือ kinosakionsen นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ light up สวยงามนะครับ light up นะครับ
ちょっとずつずつマシになっていくやん。使って使ってマシにならへん。どんどん熱さが増していく。足の、足の先と指の先が見える。
เป็นแบบน้อยป่ะ เขาเดินเนี่ย อ๋อเดินนี่ เอาส้นลงก่อน
ตามรักอะใช่แล้วนี่เองนี่เลยที่ผมตามหา ผมใส่เสื้อตัวนี้มากลับด้าน
<laughs> นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนที่ถนนคนเดินนะครับ
เกินนางเอกผม
ที่ kinosakionsen นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วง low season นะครับ ไม่ใช่ฤดูหนาวนะครับ ถ้าเป็นฤดูหนาวแน่นอนว่าผู้คนจะมาเที่ยวที่นี่เยอะมากนะครับ ผมเลือกมาที่นี่เพราะว่า มันเป็นช่วง low season ครับ ผมไม่ชอบคนเยอะนะ ดังนั้นมาช่วงเดือน หก มิถุนาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ผู้คนค่อนข้างจะน้อยนะครับ นี่สาวญี่ปุ่นใส่ชุดน่ารักมากนะครับ มีแฟนหรือยังครับ ไม่ตอบนะครับ เพราะว่าเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับ นี่เป็นร้านค้านะครับของฝาก
ทักผม
เราต้องหยุดรอน้องชายของผมนะครับ เพราะว่าใส่เสื้อกลับด้านมีสาวญี่ปุ่นมาทักนะครับว่า
อันนี้ต่ออันนี้ไล่ไอ้ติดหลัง
พี่ๆใส่เสื้อผิดด้านครับ <laughs> ก็ไม่ถึงกับอับอายนะครับ ก็ขอบคุณเข้าไปนะครับ น้องชายผมใส่กลับด้านนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินชมความสวยงามยามค่ำคืนของ ที่นี่นะครับ kinosakionsen นะครับ พูดบ่อยๆ อยากให้ทุกคนจดจำนะครับว่าถ้าใครมีโอกาสก็จะได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ
เอาไว้ใส่เสื้อใส่ไอ้นั่นนะ
なんか燃えたら終わりなんですよ。
ตอนนี้น้องชายกับพ่อของผมกำลังประลองความแม่นกันอยู่นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีเกมยิงปืนแบบนี้เหมือนบ้านเรานะครับ เหมือนงานวัดที่บ้านเรานะครับ
สิบห้าตัวห้าสักตัว
ตอนนี้น้องชายของผมกำลังโชว์ความแม่นยำนะครับ ที่แม่นนี่ก็คือมือยาวนะครับ สิบห้านัดไม่มีพลาดสักนัดนะครับ น้องชายผมยิงครับ ที่แม่นนี่คือไม่ได้หรอกครับ ดูครับดูครับ เผาขนครับ นี่ครับ คือยืดอีกนิดนึงก็จะชนตุ๊กตาล้มแล้วนะครับ นี่คือระยะเผาขนนะครับ น้องชายผมพ่อผมมากนะครับ นี่คืออดีตมือปืนระดับตำนานนะครับ พ่อผมครับ ไม่ ไม่มีการยืดแขนเข้าไปยิงนะครับ เล็งยิงครับยิงครับ นี่ครับเป็นไง ผมบอกแล้ว นี่มือปืนระดับตำนานนะครับ
สิบห้าบอกว่าตัว
สุดยอดจริงๆนะครับ นี่คือมือปืนระดับตำนานนะครับ ดูนะครับ ลุ้นมากครับ นี่คือการยิงปืนระดับตำนานนะครับ พ่อผมเองครับ นี่ครับเป็นไงครับ ยักคิ้วหน่อยครับ สามทีครับ สองสามขอยิ้มแบบดีใจ มีความสุขมาก นี่ครับพ่อผมเองครับ มือปืนระดับตำนานนะครับ ไม่ต้องยืดมือเข้าไปใกล้ตุ๊กตานะ สามารถยิงระดับระดับระยะไกลได้นะครับ นี่พ่อผมนะครับ ไม่ได้คีโมนะ เป็น มือปืนอาชีพจริงๆนะครับ เป็น hunter นะ ไก่ป่าแถวอำเภอเถินนี่เสร็จพ่อผมมาเกือบหมดแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับ เกมของครอบครัวในวันนี้นะ
ของเราลง
ต่อไปจะเป็นการชิงชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ ระหว่าง นักแม่นปืนระดับโลก พ่อผมเองครับ แล้วก็มือสมัครเล่นอย่างผมนะครับ ดูครับ แม่ต่อ แล้วอุดอุดแล้วอุดแล้ว โอเค มือสมัครเล่นใช่ไหมครับ ผมนี่เดี๋ยวยิงก่อนนะครับ ดูครับ โอ้ยพลาดครับลูกแรก เดี๋ยวลองของก่อน
ไอ้ ไอ้ ดึงก่อน นั่นนั่นนั่น
เอาพ่อครับพ่อ โอเค ต้องแน่นๆนี้
นั่นไปนะ
เล็งนานพลาดเยอะ เล็งน้อยไม่พลาด ใส่เลยครับ นี่ เป็นไงครับ เล็งนานพลาดเยอะนะ เล็งน้อยไม่พลาดนะครับปั๊บ นี่ครับ เป็นไงครับ อืมเออ นี่นี่นี่กำสองแม่หลวงโดนแล้ว โดนแล้วแม่หลวง
ไอ้แน่กึ่งกึ่งกลางไง
แม่หลวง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 อุ้ย
เน้นๆนั่นที่ใกล้ๆน่ะ
เดี๋ยวพ่อต้องเอียงข้างหน่อย ตอนนี้เราก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้ของรางวัลเป็นรถบิ๊กฟู้ดนะครับ เอาไปให้หลานชายของผมนะครับ เดี๋ยวมอบให้พ่อเขา เอาไปฝากหลานชายที่ประเทศไทยนะครับ รถบิ๊กฟู้ดวันนี้เราได้เท่าไหร่ครับคะแนน
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม นะครับ ก็มียิงนัดละตัวกับนัดละสองตัว แล้วก็สถิตินัดละสามตัวพ่อเป็นครับ วันนี้ได้รับชัยชนะเป็นผู้ ได้เหรียญทองในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับเกมยิงปืนนะครับ
ติดบน
<laughs> พ่อผมนี่คือระดับตำนานนะครับ ไม่ได้ขี้โม้นะครับ
ดีก็ไปขอเล่นเลยแหละ
หลังจากที่เราเล่นเกมยิงปืนเสร็จนะครับ พ่อผมก็บ่นเลยนะว่าหิวนะครับ เพราะว่าใช้พลังงานในการยิงปืนไปเยอะนะครับ ตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าร้านไอศครีมนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งกินไอศครีมกันนะ ตอนนี้สั่งอยู่นะครับ นี่ครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มแบบมีความสุขหน่อยครับ แม่ครับยิ้มหน่อยครับ โอเค ขอบคุณครับ ไอศครีมอร่อยไหมครับแม่ อร่อยนะครับ เป็นไงครับโบโบ อร่อยไหมครับ พ่อครับเป็นไงรสชาติ
อร่อยหวานมัน
อร่อยมาก หวานมัน
ชื่นใจ
ชื่นใจครับ ไม่ใช่ไอทิไม่ใช่ไอศครีมกะทินะครับ หวานมันนะครับ <laughs> นี่ครับ
มันนะมันไม่ได้ด่า
นี่คือศาลเจ้า ที่นี่นะครับในยามค่ำคืนครับทุกคน kinosaki-onsen สถานที่แห่งนี้ฤดู high season หรือว่าฤดูหนาวจะเต็มไปด้วยหิมะนะครับทุกคน อากาศจะหนาวเย็นมากๆนะครับ แน่นอนว่า คุณพ่อคุณแม่ของผมไม่สามารถมาเที่ยวที่นี่ในฤดูหนาวได้แน่นอนนะครับ ผมเคยทำคลิปเดินรีวิวหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามว่า ทำไมที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนเมืองร้างเหมือนหมู่บ้านร้างไม่มีผู้คนเลยนะครับ ก็อยากจะเรียนแบบนี้นะครับ นิสัยคนญี่ปุ่นนะครับ หลังเลิกงานมาเขาก็จะเข้าไปพักผ่อนที่บ้านเขาในตัวบ้านนะครับ เขาไม่ได้ออกมานั่งวุ่นวายจับกลุ่มคุยกันจับกลุ่มนินทากันนะฮะหรือว่าจับกลุ่มนั่งกงเหล้ากินเหล้ากันนี่ไม่มีนะในประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยตำรวจมาไล่คุณเข้าไปอยู่ในบ้านแน่นอนครับเขาไม่ให้จับกลุ่มคุยกันหรือว่าส่งเสียงรบกวนผู้อื่นนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะประเทศญี่ปุ่นเขาให้ความเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นหลังเลิกงานเนี่ยผู้คนชาวญี่ปุ่นก็จะเข้าไปพักผ่อนอาศัยอยู่ในบ้านของเขาแบบเงียบๆนะไม่ได้ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ
แต่ location 好。
แต่ก็อาจจะมีเป็นบางส่วนนะครับที่นิสัยไม่ดีนะนั่นถือว่าคุณเป็นคนโชคร้ายนะที่ได้ไปเจอคนญี่ปุ่นที่นิสัยไม่ดีนะครับ โดยรวมแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนที่เกรงใจผู้อื่นนะครับ ดังนั้นคนญี่ปุ่นยามเย็นมาหรือว่าหลังเลิกงานมาหรือว่าวันหยุดพักผ่อนเนี่ยเขาก็จะอยู่ภายในบ้านของเขาอยู่อย่างเงียบๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงไปตามชีวิตที่เรียบง่ายของคนญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเราต้องการพบเจอผู้คนเยอะแยะเราก็ต้องไปเดินในสถานที่ท่องเที่ยวนะ อย่างเช่นตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวเราก็จะเจอผู้คนใช่ไหมครับ ถ้าเรามาเดินชมตามหมู่บ้านคนที่เขาพักอาศัยอยู่เราก็จะเห็นแต่บ้านเรือนนะครับ เราจะไม่เห็นผู้คนมาเดินพลุกพล่านหรือว่าส่งเสียงดังนั่งจับกลุ่มนินทาคนอื่นนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะนั่งรถกลับไปที่โรงแรมนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับเดี๋ยวผมขอเดินพาทุกคนรับชมความสวยงามบริเวณหมู่บ้านแห่งนี้นะครับทุกคน
โอ้จะได้โมเนี่ย
เอาเลยครับท่าน
มันเอาไว้เลยก่อน ไอ้ทางเราโม
ตักเลยครับ ตักเลยครับ ตักให้ได้ครับ นี่ ตักเลยครับ เล่นเกมอีกแล้วครับ สำหรับพ่อผมวันนี้ครับ ชอบเล่นเกมนะครับ นี่หนึ่งลูก
詰めてくれたらええんですよ。
ในระหว่างที่พวกเรานั่งรอรถอยู่นะครับ ที่นี่ก็มีบริการให้เราหยิบขนมฟรีนะครับ สามารถหยิบไปได้เท่าไหร่ตามที่ใจเราต้องการได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้หยิบมากนะ เพราะนิสัยคนญี่ปุ่นค่อนข้างจะมีความซื่อสัตย์ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีขนมแบบนี้นะครับ เป็นพวกลูกอมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ให้เราหยิบใส่ถุงไปได้นะครับ ระหว่างที่นั่งรอรถนะครับ ตอนนี้รถตู้รับส่งไปที่โรงแรมมาแล้วครับ นี่คือห้องออนเซ็นที่ดีที่สุดสำหรับโรงแรมนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมารีวิวนะครับ นี่ครับ ความสวยงามมันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมชอบโรงแรมนี้เพราะว่าเราสามารถเข้ามาอาบน้ำกับแฟนได้นะนี่ครับ จะมีที่อาบน้ำให้สองคนนะครับ แล้วก็มานั่งแช่น้ำร้อนแบบ private กับสาวๆได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ จะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งในฤดูหนาวนะครับ ก็จะต้องจองห้องอาบน้ำแช่น้ำร้อนออนเซ็นห้องนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้พาสาวๆญี่ปุ่นมาเที่ยวนะครับทุกคน มันสวยมากนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมีออนเซ็นแบบนี้เป็นของตัวเองนะครับ สวยมากนะครับทุกคน
และทั้งหมดนี้คือคลิปพาเที่ยวยามค่ำคืนที่ kinosaki-onsen นะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปการเดินเที่ยวกับครอบครัวของผมนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกันนะครับ ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ